ลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านอัจฉราพันธ์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวชรพันธ์หอมรสสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีลำดับที่194ค่ะดิฉันใคร่ขอหารือถึงความเดือดร้อนจากโครงการสวพบประชาชนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจากท่านนายอำเภอพนมและประชาชนที่เดือดร้อนถึงรัฐมนตรีคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข415สุราษฎร์พังงาซึ่งเป็นเส้นยุทธศาสตร์สำคัญค่ะเชื่อมภาคใต้ตอนบนและตอนล่างโครงการนี้เริ่มเมื่อปี 2561 ด้วยงบประมาณกว่า 381 ล้านบาท ตั้งเป้าขยายถนนจาก 2 ช่องทางจราจรเป็น 4 ช่องทางจราจรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งลดระยะลงถึง 47 กิโลเมตรและส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภาคใต้แต่ปัจจุบันล่าช้ากว่ากำหนดหลายปีและยังไม่แล้วเสร็จทั้งที่สัญญาเดิมควรแล้วเสร็จตั้งแต่ปลายปี 2562 ความล่าช้านี้ส่งผลให้ถนนหลายช่วงแคบลงไม่สมบูรณ์และกลายเป็นอันตรายร้ายแรงต่อผู้ใช้ถนนสถิติยืนยันอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นร้อยละกว่า 30 จนชาวบ้านเรียกถนนเส้นนี้ว่าเส้นทางแห่งความหายนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางรัฐก็ได้ชี้แจงว่าได้ขาดแคลนแรงงานการก่อสร้างสะพานหลายแห่งและสภาพอากาศที่ฝนตกชุกในมุมประชาชนแต่กลับรู้สึกว่าโครงการนี้ถูกทิ้งงานเพราะไร้ความคืบหน้ามาอย่างยาวนานประชาชนจึงสูญเสียความเชื่อมั่นต่อการบริหารของรัฐความไม่สอดคล้องระหว่างคำชี้แจงกับความเป็นจริงที่ประชาชนต้องเผชิญสะท้อนถึงปัญหาการกำกับดูแลโครงการที่โปร่งใสและบกพร่องท่านประธานคะปัญหานี้ไม่ใช่เพียงความล่าช้าทางเทคนิคและวิกฤตที่กระทบต่อชีวิตความปลอดภัยและเศรษฐกิจของประชาชนดิฉันจึงใคร่ขอเสนอ3ประการเพื่อเร่งรัดการแก้ไขได้แก่ 1. มาตรการเร่งความปลอดภัยเช่นติดตั้งไฟส่องสว่างป้ายเตือนและจัดระเบียบจราจรในพื้นที่ก่อสร้าง 2. การเร่งรัดโครงการโดยกรมทางหลวงต้องตรวจสอบผู้รับเหมาอย่างเข้มงวดกำหนดกรอบเวลาก่อสร้างที่ชัดเจนและเปิดเผยต่อสาธารณะ 3. ขอเสนอเชิงนโยบายระยะยาวคือการจัดทำกลไกติดตามโครงการขนาดใหญ่ที่โปร่งใสและบังคับใช้สัญญาอย่างจริงจังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื้อรังเช่นนี้อีกท่านประธานคะถนนสาย 415 ไม่ใช่แค่ถนนแต่คือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจและความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงใคร่ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการอย่างรวดเร็วและจริงจังและเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขอบพระคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ